ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Apple ก็ได้สร้างเรื่องที่ฮือฮาวงการและก็เปลี่ยนโฉมวงการคอมพิวเตอร์ไปตลอดกาลเขาไปเอาเทคโนโลยีของบริษัท Xerox ที่เขาคิดค้นขึ้นเนี่ยเอามาพัฒนาต่อยอดเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเองเนาะซึ่ง Graphic Interface เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในคอมทุกวันนี้ก็คือมีหน้าจอมีไอคอน ซึ่งคอมพิวเตอร์ยุคนั้นทั้งหมดเนี่ยยังต้องพิมพ์คำสั่งด้วยคีย์บอร์ด เมื่อมี Graphic Interface ก็มีเมาส์คอมพิวเตอร์ของ Apple มีเมาส์เป็นเครื่องแรก แล้วก็เปลี่ยนโฉมไปตลอดกาลเลย ทุกวันนี้เราก็ยังใช้เมาส์อยู่ และระบบปฏิบัติการของ Apple ตัวนี้นะครับก็ทำให้ Microsoft รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยแค่ลากเมาส์ไปคลิกมันก็ใช้งานคอมพิวเตอร์ได้แล้ว เขาก็เลยถอดแบบเราต้องมี Microsoft ต้องมีระบบปฏิบัติการลักษณะนี้ และนั่นเป็นที่มาของการให้กำเนิด Windows ซึ่งมันก็มีดราม่ามากมายนะครับในเรื่องการพัฒนา Graphic Interface เนี่ยในเรื่องของการลอกเลียนแบบกันอันนี้ไปดูได้ใน Pirate of Silicon Valley นะฮะซึ่งก็สามารถทำได้บันเทิงแล้วก็เข้าใจบรรยากาศในช่วงเวลานั้นมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ Microsoft เนี่ยดันสามารถเห็น pain point คนที่ซื้อคอมพิวเตอร์ไปใช้งานที่บ้านว่าสิ่งที่เขาต้องการน่ะมันไม่ใช่แค่การลากเมาส์แล้วคลิกหรือพิมพ์คำสั่งเพื่อใช้งานคำนวณ เขาต้องการโปรแกรมเอกสาร Microsoft Office จึงถือกำเนิดขึ้นและเป็นโปรเจกต์เรือธงและสามารถนำเข้าไปให้กับ Apple ได้ด้วย